ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะวันนี้ผมก็จะพามา กู้มองคือเก่านะครับเนาะนะครับกู้มองคือเก่านะครับ วันนี้มองมาจากสามดังนะครับ มีมองสิบมองเจ็ด มองสามครึ่งนะครับเนาะ ขาสามดังนะครับ เอ่อก็ยังว่าคือเก่านะครับเนาะผมก็ตอนนี้ผมจะไปกู้ผมก็คือจะไปถ่ายดูครับเดี๋ยวไปสรุปกันทั้งหมดดีกว่าว่ามันจะได้หลายได้น้อยนะครับปลานะครับผมน้ำค่อนข้างเลิกนะครับ ย่านโทรศัพท์เป็นอย่างอื่นนะครับเนาะนะครับ เอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันทั้งหมดดีกว่านะครับว่าจะได้หลายได้น้อยนะครับมองมาสามดังนะครับ ผมขออนุญาตไปกู้มองกันครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันทางบนครับ ครับอันนี้ผมก็กู้หมดครับอันนี้สามเส้นครึ่งนะครับตัวงามอยู่นะครับตัวงามอยู่หางครึ่งก็ได้อยู่นะครับนี่ นะครับ อันนี้เจ็ดเส้นนะครับเจ็ดเส้นก็ได้สามโตนะครับนี่ ตัวงามอยู่นะครับ อันนี้สิบเส้นนะครับ นี่ตัวสิบเส้นนะลองถามดูนะ นะครับโล่ปลายนะนี่นะครับนี่สิบเส้นนะครับโอ้โหเบิ่งตามนี่กันเลย ตาบักห้างนึงครับเนี่ยนี่ครับสิบเส้นถึงตัวหนึ่งนะครับอ่าคุ้มอยู่ครับสิบเส้นนะ เจ็ดเส้นนะครับ อ่าผมขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับเมื่อกี้ผมกับปลดไปครึ่งนึงนะครับเนาะ ได้ปลาไหลหรอกครับครึ่งนึงนะครับ กับปลาตองนะครับ นี่ งามเติมครับ อ่าได้กิน ได้ปลาไหลก็พอได้กินอยู่นะครับ นี่ปลาตองกายนะครับกายจนเป็นตัวน้อยนะครับมันกายโพดกายเลี้ยวนะครับกายเป็นตัวน้อยซะแล้วครับเนี่ยอ่ะสามีเก่านะครับลาบนะครับ ได้ปลาไหลก็ได้ตัวใหญ่นะครับวันนี้ วันนี้เอาสิบเซนมานะครับสิบเซนถึงตัวนึงนะครับโอ้ ดีใจมากนะครับ นึกว่าสิบได้ซะแล้วครับมองไงนะครับ ได้ตัวหนึ่งครับสิบเซนก็ได้ นี่ ตะเพียนนะครับ อ่า แต่ยังว่านะครับตอนกู้ยังผมก็บริไทยให้ดูนะครับเพราะน้ำมันค่อนข้างลึกนะครับ กล้องก็ตั้งยากยากนะครับ ตกมาเสียหายรถอันนี้ เอาง่ายๆสรุปง่ายๆเสียแล้วครับ นี่นะครับ เอ้ยตัวมันล่มเลยนะครับเนี่ย นะครับ โลปลายลงมาอยู่นี่ครับเนี่ยนี่ครับโอ้โหสิบเส้นนะครับ นี่สิบเส้นนะครับ พอเบิบพอเบิบอยู่ครับโอ้โห สามเส้นครึ่งนะครับ ไม่ได้ไปใส่ก็หาปลาอย่างเดียวนะครับเนี่ยหาหากินหายานะครับ นี่นะครับ อ่า ปลาตัวงามนะครับสาวชิ้นเครื่องตัวงามนะครับ นี่ครับตัวงามนะครับ อย่างทรงผมฝึกตัดไม้นะครับฝึกตัดไม้นะครับทรงผมนะครับมันมาเข้าเข้าที่เข้าทางนะครับ หมดแล้วครับ นี่นะครับนี่ เอ้ยแค่ตัวเดียวกินไปครึ่งนึงนะครับนี่ฮะ มันเริ่มเลยครับเนี่ย นี่นะครับ เอาง่ายๆสินะครับเนาะ เอาแล้วครับคลิปนี้ผมก็จะได้ ขอตัวสักนี้นะครับพบกับผมคลิปหน้านะครับเนาะนะครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ